โชว์มือ เพื่อหั่น ก่อนไปจับอาหารร้านอาหารนี่เพิ่นสิให้ใส่ถุงมือจ้ะ ไปเลย มิด
Hallo, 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 hallo.
โอเค
Oh, Hunger, Hunger.
มิด พาชมร้านอาหารจ้ะ ร้านอาหารสวยงามมากๆเลย รู้มากๆเลยพี่น้อง เชิญนะ
Ja, Sushi, Sushi.
ชูชิ อาหารเป็นตากินคักพี่น้องเห็นไหมเพิ่นมีอันนี้ ชิ ปลาสดพี่น้อง แบบเผาก็มี ร้านอาหารนี่ใหญ่มากเลยพี่น้อง น่าทานมากๆอาหาร อันนี้ของชูชิเดี๋ยวพาไปเบิ่งอาหารทะเลพี่น้อง ร้านใหญ่มากๆเลย เฟลิก บาร์บีคิว here บาร์บีคิว
Was soll ich?
บาร์บีคิว
Ja.
เดี๋ยว
Du magst schon Barbecue.
พวกเนื้อพี่น้อง
Und das da?
พวกเนื้อ พวกเกี๊ย
Ja.
พวกหมู อันนี้พวกปลา พวกกุ้งพี่น้อง
Mann,
เกี๊ย อันนี้กุ้งสด มิดเพื่อโรเฟลเอ้ยเพื่อ
Du meinst einen Teller
ยาเทระ
dran. Teller, da, dran.
ยามิด
Einmal.
เสียวกุ้งไปย่างพี่น้อง นี่มีเอากุ้งไปเฮาย่าง กุ้งไปให้เพิ่นย่าง
Gib mal.
ลืมละ
Noch eine?
ยา อยู่สบายอีกสบาย เฮีย
Ja.
หอยเชลล์พี่น้อง อยู่สบายอีกสบาย
Oh.
โอ้จับดีๆ Ja. Ja. เพื่อเฮียหนวดปลาหมึกพี่น้อง หนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึก
Kann man ne? Du zwei, ich zwei.
Ja. บัดนี้เพิ่นสิมีให้เอาอันนี้เด้อพี่น้อง โต๊ะเฮาเอาเบอร์โต๊ะมาเสียบใส่นี่ข้อยสิซื้อหวยเบอร์โต๊ะ16
Ja. Ja, okay. Aber die werden die nicht besser gehen, okay?
โอเค
Nee.
I U I X I Ja.
Zwei.
อาหารทะเลร้านชูชิจ้ะไง Fish.
Ja, jetzt einmal das. Und dann nehme ich noch das hier.
Ja. Ja, okay.
Ich nehme das und das. Ja. Aber jetzt essen wir zuerst dies.
Okay.